สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็กลับมาพบกับขวัญชัยอีกแล้วนะครับขวัญชัยอยู่ที่ ISUZU คิงยนต์นะครับสาขาพิมายและ ISUZU คิงยนต์นะครับสาขาศรีดานะครับเดี๋ยววันนี้พามาดูการทำงานนะครับของเจ้าตัว NPR 150 แรงม้านะครับตัวถัง กระบะ ติดเครนนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะว่าการทำงานของเขาเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็อย่างที่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้ไปว่า ข้อดีเนี่ยมีหลายอย่างนะครับในเรื่องของความอเนกประสงค์ในการใช้งานนะครับเดี๋ยวมาดูข้อควรระวังกันหน่อยก็แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัว NPR 150 แรงม้านะครับ มีทั้งตัวถังติดดัมแล้วก็ติดเครนในคันเดียวกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูกันก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของขวัญชัยรถบรรทุก ISUZU ไว้ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับเดี๋ยว ขวัญชัยขออธิบายก่อนเนาะว่าเนื่องจากว่ารถคันนี้นะครับ การต่อตัวถังเนี่ยจะเป็น2แบบนะครับมีทั้งตัว เครนขนาด3ตัน3ปอกนะครับแล้วก็มีเจ้าตัวดัมขนาด6ตันนะครับอยู่ด้านท้ายนะครับซึ่งการทำงานเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น2กรณีนะครับ เดี๋ยวมาดูจุดที่ทำให้ระบบการทำงานทั้งหมดเนี่ยมันสามารถทำงานได้ก่อนก็แล้วกันนะครับ เคยได้ยินคำว่า PTO 3 ทางไหมครับ คำว่า PTO 3 ทางเนี่ยมันจะใช้อยู่ในรถกระบะดั้มติดเครนลักษณะนี้แหละ เอาง่ายๆเลยนะ คำว่า3ทางเนี่ยคือแบบนี้นะครับ ตัวนี้ครับ เป็นเกียร์ฝาที่แปะกับเจ้าตัวเกียร์ใช่ไหมครับ ต่อมาที่ปั่นตัวกลางนะครับ พอปั่นตัวกลางปั๊บ ตัวกลางเนี่ยเขาจะแยกออกเป็นอีก2ทางเห็นไหมครับ เขาก็เลยเรียกว่า3ทางนะครับอันเนี้ยทางที่1ที่ต่อมาจากเจ้าตัว ต้นกำลังของเกียร์รถเรานะครับส่วนอันนี้เนี่ยก็จะเป็นการแยกออกไปอีก2ทางถามว่า2ทางเนี้ยมันปั่นไปไหนใช่ไหมครับ1คือปั่นเข้าที่เจ้าตัวระบบไฮดรอลิกของดัมนะครับ2ก็คือปั่นเข้าไปที่ตัวระบบไฮดรอลิกของเครนนั่นเองนะครับมันทำให้มีการแยกออกมาลักษณะนี้นะครับเดี๋ยวขวัญชัยจะพาขึ้นไปดูแผงควบคุมด้านบนนะ ตอนนี้ก็อยู่ด้านบนของเจ้าตัว NPR 150 กระบะน้ำติดเครนนะครับเดี๋ยวมาดูปุ่มควบคุมต่างๆก่อนละกันนะครับในเรื่องของการใช้เจ้าตัว PTO 3 ทางนะครับตัวแรกนะที่เราต้องดูก่อนเลยคือเจ้าตัว ปุ่ม PTO นะครับปุ่ม PTO ตรงนี้นะครับถ้ากดเข้าไปอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมครับ ปุ่ม PTO ตัวนี้กดเข้าไปนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ปุ่ม PTO จะทำการสั่งการให้เจ้าตัว เห็นเจ้าตัว เกียร์ฝากเจ้าตัวเกียร์ PTO ที่อยู่ด้านข้างเกียร์ของรถได้ไหมครับตัวนั้นเนี่ย แกนกลางจะถูกสั่งงานนะครับแล้วก็ทำการสั่งเจ้าตัวแกนปั่นที่สั่งให้ปั่นเจ้าตัวปั๊มของระบบเครนนั่นเองนะครับซึ่งการกดเนี่ยจะเป็นลักษณะนี้นะครับก็ทุกครั้งนะครับให้ทำการเหยียบคลัตช์ก่อนนะครับเหยียบคลัตช์แล้วก็ กดปุ่มนะครับจะมีเสียงแบบนี้นะครับจะมีเสียงแบบนี้ แล้วก็ถ้าในกรณีที่เรายังไม่ปล่อยคลัตช์เนี่ยมันจะยังไม่ทำงานนะพอปล่อยคลัตช์ปั๊บ จะเป็นแบบนี้นะครับ การปล่อยคลัตช์มันส่งผลอย่างไรเดี๋ยวขวัญชัยพาลงเดินไปดูด้านล่างดีกว่าจะได้เห็นว่าการทำงานเป็นอย่างไรนะครับจำอีกครั้งนะครับตัวนี้กดปั๊บ ระบบPTO ทำงานแล้วก็แกนกลางของแกนปั่นเนี่ยไปปั่นปั๊มไฮดรอลิกของตัวเครนนะครับเครนจะทำงานได้เดี๋ยวไปดูข้างล่างกันว่า PTO 3 ทางเนี่ยเขาทำงานหรือยังนะครับเดี๋ยวดูนะครับเนี่ย พอขวัญชัยกดปุ่ม PTO ใช่ไหมครับ อันเนี้ยแกนกลางนะครับที่ต่อมาจากเกียร์ฝาของเครื่องนะครับปั่นมานี่นะครับแล้วก็ให้ทำการปั่นเจ้าตัวแกนกลางอีกตัวหนึ่งนะครับที่ทำการปั่นเจ้าตัวระบบไฮดรอลิกของเจ้าตัวเครนนั่นเองนะครับเห็นไหมครับว่าเจ้าตัวแกนกลางของตัวแกนปั่นที่ปั่นไปที่เจ้าตัวดัมเนี่ยยังไม่ทำงานนะครับต้องมีการสับเจ้าตัว คันโยก2คันนั้นนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยหมายความว่าถ้าเรากดปุ่ม PTO ปั๊บเนี่ยครับณตอนนี้นะเครนของเราเนี่ยพร้อมใช้งานแล้วนะครับเดี๋ยวขวัญชัยจะ หมุนให้ดูก่อนแล้วกันว่ามันทำงานได้จริงนะครับเห็นไหมครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวทำการยกดัมให้ดูด้วยดีกว่านะครับจะได้เห็นว่าการทำงานเป็นอย่างไรนะครับโอเคนะครับสำหรับการยกดัมนะตอนนี้คือเรากดปุ่ม PTO นะครับแกนกลางจากเกียร์นะครับส่งกำลังไปที่แกนกลางที่ปั่นไปที่ แกนที่ไปปั่นระบบไฮดรอลิกของตัวเครนนะครับถ้าในกรณีที่เราต้องการใช้เจ้าตัวดัมใช่ไหมครับให้สับแบบนี้นะครับเหยียบคลัตช์ก่อนนะครับ สับตรงนี้นะครับเขาจะเขียนว่าเกียร์กลางนะครับ ปึ๊บ สับตรงนี้คืออะไรสับตรงนี้หมายความว่า แกนนะครับที่ทำการปั่นเจ้าตัวระบบไฮดรอลิกของเครนเนี่ยทำงานแล้วนะครับแต่ว่าการสั่งขึ้นลงเนี่ยจะอยู่ที่ตัวนี้นะครับเดี๋ยวขวัญชัยจะสับให้ดูเลยนะครับ ปึ๊บ สับคู่กันแบบนี้นะครับ เครนขึ้นเจ้าตัวดัมขึ้นแล้วนะครับ โอเคนะครับถ้าในกรณีที่เราต้องการค้างดัมไว้ใช่ไหมครับก็ให้ทำการกดปุ่ม PTO นะครับเสียงจะหายไปนะครับแล้วก็ปล่อยคลัตช์นะครับมันก็จะค้างอยู่แบบนี้เลยนะครับ ค้างอยู่แบบนี้นะครับ ส่วนข้อควรระวังเนี่ยคือตรงนี้เดี๋ยวผมจะลงไปดูพาไปดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ข้อควรระวังที่ หลายๆคนอาจจะมองข้ามหรือว่าหลายๆคนอาจจะไม่รู้บางเซลล์บางท่านอาจจะไม่ได้อธิบายคือตรงนี้นะครับ เนื่องจากว่า ถ้ามันเป็นเครนแล้วก็กระบะธรรมดานะมันไม่มีปัญหาหรอกครับ แต่เมื่อมันเป็นกระบะดัม พร้อมเครนเนี่ย ปัญหามันคือตรงนี้ครับจำที่ขวัญชัยอธิบายด้านบนได้ไหมว่ามันจะมีคันโยกอยู่2คันโยกแล้วก็ปุ่ม PTO อยู่1ปุ่มอะ ลองนึกภาพตามนะ ถ้าในกรณีที่เครนของเราอะครับ มันยังอยู่ด้านหลังอยู่เพราะว่าปกติมันต้องอยู่ด้านหลังอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วเราสับผิด กลับกลายเป็นว่ามาสับคันโยกเพื่อทำการยกดัมอะไรเกิดขึ้นครับ แผงโปหน้าตรงนี้นะครับ จะชนท้องเครนทันทีเลยนะครับอันนี้คือจุดที่เราต้องระวังเลยแล้วก็เราต้องทำความเข้าใจในการทำงานของระบบคันโยกต่างๆให้เข้าใจก่อนที่จะใช้งานนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งคือ อยากจะบอกว่าทุกครั้งที่เราต้องการทำการยกดัมเนี่ยครับ อยากที่จะให้ทำการเลื่อนตัวเครนเนี่ยครับ วนไปด้านหน้าก่อนให้อยู่ในลักษณะนี้เพื่อที่จะไม่มีอะไรมากีดขวางรัศมีในการยกดัมขึ้นนั่นเองนะครับส่วนอีกจุดหนึ่งที่ต้องระวังเลยเนื่องจากว่า NPR เนี่ยจริงๆแล้วเป็นรถที่เล็กนะแต่ว่าได้เรื่องของความคล่องตัวเนาะพอเรามาวางเครนลักษณะนี้นะครับผมว่าน่าจะเป็นทุกคันนั่นแหละไม่เฉพาะ NPR หรอกในจังหวะที่เราต้องการที่จะใช้เครนหรือว่าอาจจะไม่ได้ใช้เครนก็ได้แต่ว่ามีการกวาดเครนไปรอบๆตัวเนี่ยครับ ระวังนะครับระวังคือต้องเอาขาช้างตัวนี้นะครับลงทุกครั้งนะครับแนะนำว่าเอาขาช้างลงทุกครั้งเพราะว่า หากถามว่าไม่เอาลงมันเป็นอะไรไหมคือลองนึกภาพตามนะครับเครนเนี่ยหนักมากแล้วก็มีการยกสินค้าด้วยนะครับถ้าเราไม่ได้เอาเจ้าตัวขาช้างลงแบบนี้นะครับยืนเต็มตัวอย่างเงี้ยน้ำหนักทั้งหมดเนี่ยมันจะลงที่ยางนะครับก็ลองนึกภาพดูว่ายกของ3ตันน้ำหนักก็ลงที่ยางข้างใดข้างหนึ่งนะครับมันมีโอกาสที่ยางเสียหายหรือว่ารถพลิกคว่ำได้นะครับเนาะอันนี้ก็เป็น อีกข้อควรระวังหนึ่งนะสำหรับการใช้เจ้าตัวดัมเครนนะครับเนาะแต่ว่า พูดถึงในเรื่องของความอเนกประสงค์ในการใช้งานเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหดัมเครนมันครอบคลุมอยู่แล้วล่ะครับในเรื่องของร้านวัสดุก่อสร้างแต่ว่าก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังในการใช้งานเข้าไปอีกสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับโอเคนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับถ้าใครสนใจรถสเปคนี้นะครับก็ติดต่อขวัญชัยได้นะครับตามเบอร์โทรนะครับ 0879574721 นะครับขวัญชัยรถบรรทุก ISUZU นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ